นี่คือ หก สิ่งเกี่ยวกับนิด้าที่คุณอาจไม่เคยรู้ นิด้าคือสถาบันการศึกษานะครับชั้นนำของประเทศไทยที่ก่อตั้งขึ้นจากพระราชดำริของรัชกาลที่เก้านะฮะเรามีการเรียนการสอนในระดับปริญญาโทปริญญาเอกเป็นแห่งแรกของประเทศไทยนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมารู้กันเกี่ยวกับ หก สิ่งที่คุณอาจจะไม่เคยรู้เกี่ยวกับนิด้าครับ ข้อแรก นิด้าก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าศูนย์เก้า โดยมีวัตถุประสงค์หลักในการสร้างผู้นำเพื่อการพัฒนาประเทศ ข้อ สอง นิด้าถือกำเนิดจากพระราชดำริของรัชกาลที่ เก้า ข้อ สาม นิด้าเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ เปิดสอนเฉพาะปริญญาโทและปริญญาเอก ข้อ สี่ ปรัชญาของนิด้านั้นเปลี่ยนจาก Wisdom for Change เป็น Wisdom for Sustainable Development ปัญญาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ข้อ ห้า เรามีอธิการนิด้ามาแล้ว สิบห้า คน ปัจจุบันคือศาสตราจารย์ดอกเตอร์ทิพวรรณ หล่อสุวรรณรัตน์ ข้อ หก นิด้ามีวิทยาเขตสีคิ้วแล้ว จากเดิมที่เป็นศูนย์การศึกษาสีคิ้ว ปัจจุบันเป็นวิทยาเขตสีคิ้ว และนี่คือ หก สิ่งเกี่ยวกับนิด้าที่คุณอาจไม่เคยรู้ รู้แล้วรักเลย